กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างคาดิสเจอกับบาร์เซโลนานัดเจอกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับประจำวันที่ หก ธันวาคม เวลาตีสามตรงครับ มาที่เจ้าบ้านอย่างคาดิสนะครับที่ชอบสร้างเซอร์ไพรส์ตบแย่งคะแนนจากทีมใหญ่แม้ช่วงหลังนี่จะเริ่มออกอาการแผ่วลงไปบ้างแต่วันนี้เป็นเกมในบ้านครับก็อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกก็ได้นะครับ มาที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาแม้ฤดูกาลนี้จะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนักแต่ขึ้นชื่อว่าทีมบาร์เซโลนาแล้วยังไงก็ยอมน่ากลัวเป็นธรรมดาครับทั้งตัวผู้เล่นและชื่อชั้นก็ดีกว่าทีมเจ้าบ้านและคาดว่าเกมนี้นี่ไม่น่ายากนะครับสำหรับบาร์ซ่า เกมนี้มองแล้วบาร์ซ่าน่าเก็บชัยครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด online ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ